สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ppattie Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทุนนะคะ ทุนการศึกษาของม.กรุงเทพเนาะทุน bu creative นะคะ คือทุนเนี้ยคือม.กรุงเทพอะมีหลายทุนมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นทุน BU ประกายเพชร ทุน อะไรนะดิจิตอล Gen Z นะคะ ทุน bu creative แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องทุน bu creative กันนะคะ เพราะว่ามีคนถามเกี่ยวกับทุนนี้มาเยอะนะ เพราะว่าอย่างแพทอะเป็นคนที่ส่งทุนนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือเกณฑ์หลักนะคะของทุนนี้ก็คือ 1นะคะต้องเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนชั้นม.ปลายหรือสายอาชีพนะคะ แล้วเกรดเฉลี่ยเนี่ยต้องได้ 2.5 นะคะ แล้วก็ แต่ถ้าเป็นนักศึกษามกรุงเทพก็คือต้องเป็นเกรดเฉลี่ยสะสม 2 นะคะ 2.00 เนาะ อันนี้ก็คือว่าทุกคนเลยสามารถส่งพอร์ตเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าเกรดเฉลี่ยสะสมเนี่ย ต้องได้ 2.5 นะคะ ในกรณีสายสามัญสายอาชีพนะคะ ก็คือว่า ทุนเนี้ยเนาะก็คือจะเป็นทุนเกี่ยวกับทุนให้เปล่าทุกคนก็คือว่า เราเนี่ยต้องส่งพอร์ตนะคะแฟ้มสะสมผลงานอย่างเงี้ยเกี่ยวกับพวกความคิดสร้างสรรค์นะคะ คือเรานำเสนอให้เป็นตัวเราอะเกี่ยวกับแบบสร้างสรรค์เพราะว่าทุนเนี้ยเป็นทุนเกี่ยวกับสร้างสรรค์เนาะ creative อย่างเงี้ยค่ะ ทุนเนี้ยคือจะเป็นทุนเกี่ยวกับ ช่วยค่าหน่วยกิตเนาะก็คือว่าจะช่วยค่าหน่วยกิตเราฟรีค่าหน่วยกิตพวกค่าหน่วยกิตต่างๆ ค่าห้องปฏิบัติการ แต่ว่าเราจะต้องออกส่วนต่างก็คือว่าพวกค่าธรรมเนียมค่าบำรุงอันเนี้ยคือเราออกเองเนาะก็คือว่าถ้าเราได้ทุนเนี้ยทางมหาลัยอ่ะก็จะจ่ายเป็นค่าหน่วยกิตให้เรานะคะ ตลอดจนเราจบเลยนะ แต่คือในระหว่างที่เราศึกษาอยู่ที่ม.กรุงเทพเนี่ยคือเราอ่ะก็ต้องรักษาเกรดของเราให้ได้ 2.00 นะคะ อย่างการส่งใช่ไหมก็คือว่า พูดในเรื่องการส่งเนาะก็คือ ส่งแฟ้มสะสมผลงานนะคะทำมาให้มันดูดีเลยอะ่ะคือแบบบ่งบอกเป็นตัวเรา เรามีผลงานอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ เขียนเรียงความ1หน้ากระดาษ A4 นะคะ เกี่ยวกับแบบความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเป็นกฎนะคะว่าเราต้องส่งพอร์ตนะ แล้วก็คู่กับเรียงความนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทางมหาลัยเขาก็จะมีใบสมัครให้เรานะคะ ก็อันเนี้ยแพทไม่แน่ใจแต่ว่าแพทไปเอา ใบเนี้ยคือแพทเข้าไปใน เว็บของม.กรุงเทพเนาะแล้วมันก็จะให้เราปริ้นออกมาเป็นใบสมัครอะแล้วคือแพทก็เป็นคนที่ยื่นทุนนี้เหมือนกันนะคะ ก็ ทำพอร์ตเรียงความไว้เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ไปส่งที่ฝ่ายรับสมัครนักศึกษา นั่นแหละ อันนี้คือหรือไม่นะ ถ้าเราจะส่งก็ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ อันนี้เข้าใจกันไหมอะ <laughs> อาจจะพูดงงๆนิดนึงนะ ก็คือว่าทุนเนี้ยเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ เพราะว่าทุนนี้มีทุกปีเลยนะ ก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ถามแพทได้นะคะ แต่แล้วทุนเนี้ยคือ แพทส่งใช่ป่ะ คือคนส่งกันเยอะมาก แต่ว่า เขาจะกำหนดนะคะว่าเอาเขาไม่ได้กำหนดแน่นอนเนาะว่าเอากี่ทุนอะไรอย่างเงี้ย แต่ในปีนี้ในเว็บเหมือนเขากำหนด 50 ทุนละมั้ง แต่ว่ามีรุ่นพี่อ่ะเขาบอกว่า 50 ทุนก็จริง แต่ว่าเขาถ้าเอาจริงๆอ่ะ อาจจะไม่ถึง 50 ทุน เพราะว่าเขาจะคัดจากความสามารถของเรา คือ port มันจะมีรอบ port ก่อนนะ รอบ port ปุ๊บ port เราติดใช่ป่ะ แล้วก็ไปรอบสัมภาษณ์ อันนี้คือแพทอะ port แพทอะติดแล้ว ติดรอบสัมภาษณ์นะคะ ติดรอบ port ไปแล้วใช่ป่ะ ตอนนี้ก็คือรอบสัมภาษณ์ แต่ว่า คือมันเป็นอะไรที่แบบ มัน fail มากๆอะคือ ทุกคนรู้ใช่ไหมช่วงนี้คือโควิดใช่ป่ะ แล้วปกติเขาเรียกไปสัมภาษณ์อะคือเราต้องไปสัมภาษณ์ที่มอถูกป่ะ คือแพทแบบอยากไปสัมภาษณ์ที่มอมาก แต่นี้คือเขาบอกว่าให้สัมภาษณ์ผ่านแอปอะผ่านแอปอะไรนะ Google Meet อะคือแบบ แพทก็ถามอาจารย์แล้วแหละ เขาบอกว่าก็ช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องสัมภาษณ์ผ่านแอป แต่คือว่าก็จะมีอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์มากันแหละ มานั่งกันประมาณ 5 ท่าน อาจารย์บอกนะ ก็อะไรก็เหมือนแบบเหมือนวิดีโอคอลอะวิดีโอคอลสัมภาษณ์กับอาจารย์อย่างเงี้ย คือแบบ ทำไมต้องเป็นปีนี้ไม่เข้าใจ นั่นแหละแต่คือ อยากแบบเข้าไป ในห้องนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองว่าตัวเองจะผ่านไหมนะ ยังไงก็เอาใจช่วยแพทกันด้วยนะคะ ก็ยังไงถ้าผ่านหรือว่าไม่ผ่านอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาบอกนะว่าเนี่ย ประสบการณ์สัมภาษณ์ ผ่านแบบแอปมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นไหมอารมณ์เป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ถ้าใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวแพทมาไล่ตอบเนาะ หรือว่า ถ้าใครอยากทักส่วนตัวมาก็ได้นะคะ Facebook ก็ขึ้นไว้ที่หน้าปก YouTube เลยนะคะ ก็ทักมาสอบถามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย